สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับชั่วโมงที่แล้วก็ได้พบกับคุณครูพี่โจ้นะครับ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ก่อนเรียนนะครับ ในชั่วโมงที่สามในวันนี้นะครับ เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะครับ ว่าชั่วโมงที่สองวันก่อนเราเรียน อ่าเรื่องอะไรครับ จำได้ไหมครับ การเคลื่อนไหว ร่างกายแบบอยู่กับที่ นะครับ นักเรียนชั่วโมงที่สองนะครับ เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ ว่าเรา อ่าทำยังไงถึงต้องอยู่กับที่นะครับ อ่าได้รู้วิธีการปฏิบัติถูกต้องแล้วก็ได้รู้จักการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ นะครับชั่วโมงนี้นะครับ ในชั่วโมงที่สามนะครับ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา คุณครูจะมาสอนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกาย เคลื่อนที่นะครับเมื่อกี้อยู่กับที่นะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนนะครับ เรื่องนี้นะครับ เราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ การอ่านะครับกันนะครับว่า วิธีเราเรียนมาแล้วเราจะได้อะไรจากการเรียนในวันนี้นะครับหนึ่ง อธิบายการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ได้อย่างถูกต้อง สอง การควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ใช้อุปกรณ์ประกอบ สาม เห็นประโยชน์ของการออกกำลังกายได้อย่างถูกต้อง นะครับ ก่อนที่จะเรียนนะครับ เดี๋ยวครูจะวอร์มร่างกายก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ครับ ก่อนจะเล่นกีฬาทุกครั้งครับควรวอร์มร่างกายก่อนทุกครั้ง เพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บในการเล่นกีฬาครับตั้งแต่ศีรษะยันถึงเท้านะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อ่า อันนี้แขนสูงนับตามด้วยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคอครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแขนครับดึงแขนข้างหน้าสอดแขนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ที่แขนนะสอดแขนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกำลังครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอวครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบข้างหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจับหัวเข่าครับโยกครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสะบัดข้อเท้าเข้ามือครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สวัสดีครับนักเรียนครับครูพิโจ้ครับสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนที่เป็นการเคลื่อนไหวไปข้างหน้านะครับ อ่าที่ที่แล้วเราทบทวนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอยู่กับที่การเคลื่อนไหวอยู่กับที่เราจะมีการ warm up หรือการอ่าเคลื่อนไหวอยู่กับที่เช่นกระโดดอยู่กับที่นะครับนะครับอ่าแต่ที่นี้เราจะเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เดี๋ยวฐานแรกก็คือการ เคลื่อนที่แบบวิ่งซิกแซกนะครับ รอดูนะครับ จะเป็นการวิ่งแบบสลับฟันปลาครับขวา ซ้ายขวาซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้าย นะครับนี่คือฐานแรกนะครับ ครับเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เราวิ่งนะครับวิ่งซิกแซกครับต่อไปเป็นการวิ่งสี่เหลี่ยมครับ เราจะควรวิ่งนะครับใช้ระยะ ความเร็วนะครับแต่ระมัดระวังในการวิ่งนะครับเพราะว่าเด็กนักเรียนนะครับวิ่งอย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงครับนี่คืออุปสรรคคือการวางกรวยสี่เหลี่ยมครับ ต้องใช้การวิ่งระมัดระวังด้วยครับมาดูคุณครูพี่โจ้ก่อนนะครับ นะครับ นะครับฐานที่สามครับเป็นการวิ่งเก็บของนะครับการวิ่งเก็บของจะเป็นการวิ่งครับ จากกรวยที่หนึ่งไปที่หนึ่งครับโดยใช้ความเร็วนะครับ ดูก่อนนะครับเวลาวิ่งนะครับ ของด้วยความเร็ว นะครับ โอเคครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนจากการชมคลิปวิดีโอการสอนการเคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนที่นะครับคุณครูจะมีการบ้านให้นักเรียนนะครับทำท่าการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับจำนวนสามท่าท่าละห้าครั้งครับให้ส่งในไลน์กลุ่มนะครับสุขศึกษาและพละศึกษานะครับสำหรับชั่วโมง นี้ครับคุณครูจะจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนครับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ